Frozenkiss Channel
สกี
ค่ะ
ไป เก็บรถก่อน เขาบอกว่ารอบนี้ผบอยู่ด้วยนะผบจะไล่ด้วย
อืม ไป ลุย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 
เขย่าวงการหน่อยเร็ว
รันวงการใช่ไหม
รันวงการหน่อยเร็ว
กี่คันดีกว่ารอบเนี้ย <laughs> ไป
เหมือนเดิมแหละคงจะมาหมด
กลับมา รอบสองรอบแก้มือ
เฮ้ยจอดรถรอ
ฮัลโหล
<laughs> จอดรถรอ
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ยา
เลือกเลยเลือกเลยพร้อม
ไอ้ยาจอดรถ
พี่เลือก
แล้ว
รอ
เลย เลือกเลยพี่
จอด จอดรถรอขนาดนี้จบใกล้ๆเลย
โอ้โหตั้งท่ากันขนาดนี้ โอ้ my god
<laughs> จอดรถรออ่ะเอาไงดีอ่ะ
อลังไม่ไหว หรือว่า
ได้ได้
เราแบบแกล้งๆจบแต่ไม่จบได้ปะ
ไม่ได้จบจบไปเลย
<laughs>
จบไปเลยจบให้โลกรู้ไปเลยเราถูกตามขนาดนี้หนีรอดก็เท่
แบบเหลี่ยมไงป้าเหลี่ยมเหลี่ยม
หนี หนีหนีรอดก็เท่หนีไม่รอดก็แค่นั้นไม่เห็นจะเป็นไร ไปหนึ่งสองสามไป
โอ้โหเปิดหอมาแล้วค่ะ อ๋อ
มาเต็มเลย
ได้ยินแล้วก็ ใจชื้นใช่ อื้อหือเสียง
ระงมเลยอะเสียง <laughs> เหลือจะเชื่อ
เหมือนเรามาเป็นเคสแบบฝึกตำรวจยังไงก็ไม่รู้
หกคันจิบจิบพี่
6 คัน อะไรนะ
โอ้โห
<laughs> โอ้โม โอ้ตาย อ้อ มาแล้วหนึ่ง
มีรอดมาคันหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะป้ามาแล้วหนึ่ง มาแล้วสองอยู่ข้างล่างตามมา อือหือคันนี้นี่ไม่ปล่อยจริงๆโอ้โหดักหน้าดักหลังโอ้โหชนท่อน้ำแตกเลยอีกที ยังไงดีนะฮะตรงนี้ อ้า อุ้ยมีคันดักข้างล่างปะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมีดัก
เอ้ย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  เอ้ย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 ตีคู่เอ้ยอย่าค่ะ
เอ้ย
อ๋อ อย่างนี้จะโดนดักปากทางปะเนี่ยปะ
ผมไล่อยู่ผมไล่อยู่
โดนโดนโดน นี่เขาดักแน่นอน
โอ้โม โอ้ ยังอยู่ปะ สองคันนะคะตามหลัง พวบ น่าจะโดนดักหน้า โอ้ไอ้ตอไม้ ไปนู่นแล้วป๊านู่นนู่น
ใช่ มันต้องรอดเพื่อลบเหลี่ยมหน่อย
ไอ้ยะ
มันต้องเอาคืนหน่อย
<laughs>
มันต้องเอาคืนหน่อยชูครีม
จุจุป๊าจุจุ อย่าบอกนะว่าเห็นนะอ๋อไม่เห็นไม่เห็น อือหือเหมือนโดนปูพรมหาเลยอะป๊า อือหือ
เราไม่ปิดไฟด้วย
อือหือเอาละขึ้นหญ้าหา
เกิน
เอาแล้วขึ้นภูเขาหาเอาละป๊า <chuckles> คุณมามอบตัวเดี๋ยวนี้ <chuckles> ตำรวจถามถึงใครโอ้โหเข้าตรวจทุกซอยนึกว่าเล่นซ่อนหา
หาจริงจังเกิน
เหมือนโดนปูพรมเลยอะ
A few moments later.
ป๊าอันนี้คือเรารอดหรือยังอะ
มันควรรอดแล้วนะ
ใช่ไหมเสียงหายรถหายจากสายตาแล้วอะ
มันควรรอดแล้ว โหหายไปนานละ
ใช่ไหม
หายจากสายตานี่หายไปนานละ
<chuckles> เห็นว่าปกติถ้าพ้นสายตาตำรวจพ้นเสียงไซเรนก็คือรอดแล้วนะ
นี่คุณต้องมอบตัวเดี๋ยวนี้ อ่ะรอดละอย่างนี้คือรอดละ
อ่าโอเคป๊า ได้นอนหลับฝันดีแล้วนะ
เขาเรียกว่า โหแต่ตามเยอะเกินจูกี้เห็นไหม
แหม <chuckles>
คุณใช้คำมุยใช่ไหม
ขมุย
ให้เข้าไปนี่ก่อนปะเข้าไปแบบไปขิงหน่อยไหม
โอ้โหป๊ารถพังควันขึ้นแล้วไปอู่กัน
โอ้ไกล ขิงใกล้กว่า
ไม่เห็นจริงๆหรอตำรวจเนียนได้ไง <chuckles> ไม่หลับไม่นอนสวัสดีครับคุณซาร่าพุ่มไม้วิเศษหาขนาดนี้จกปูนหรืออุ้มเอ๋อ <chuckles> เฮ้ย